แต่มันอยู่ทั้งคนบอกอีเตี๋ยมากก็ได้
มื้อนี้มีหมูกระทะค่ะ มื้อนี้
สวัสดีค่ะ <laughs> หมูกระทุ หมูปะทะ หมูกระทะ
หมูกระทะปะปุมาแล้ว
กุ้งกระต้มเอาเด้อไผอะ
ผู้นี้คือนั่งสูงแท้ขนาด นี่
ทานไง
ประธาน <laughs> ประธานใหญ่คือนั่งสูงแท้ มันสิอิ่มก่อนหมูกระทะเด้ล่ะส่วน
เอาอันนั้นมานำเด้อ
กินข้าวกับบักนัดได้นี่ค่ะ
เอากรรไกร กรรไกร
กินข้าวกับบักนัดกับบักม่วง เออ กรรไกรมาแล้ว
ลูกชิ้นบ่ทันได้
แซ่บบ่ บักนัดกับบักม่วงกับข้าวอะ
หวาน
ฮะ
หวานดี
หวานดี
กลืนง่าย
บักนัดหวานแซ่บ กลืนง่าย เดี๋ยวถ้ากินหมูกระทะจะไปกินข้าวหลายมันสิอิ่มก่อน
ให้ฟังเสียง เสียงหมูกระทะบอกให้สู้ สู้ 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 เสียง
มือก็ลงต้มเด้อ อันนี้ก็ได้เด้อลูก
ข้าวละมันแข็งนะ มันลงนี่ครับ
แค่มันหอม จะไปใหม่หลายยาย เจ้าสิยำบ่ได้ทำไม เพราะมันนุ่มๆ กินโลด
เอาโลด
มากินหมูกระทะเด้อค่ะ
ถ่ายคลิป นี่สุกแล้วนี่ น่ะกุ้งนั่นสุกแล้วนี่
โอ้ย สุกแล้ว
แม่เจ้าเบิดไปน่ะนะ
โอ้ย บ่
เออ
สุกแล้ว
สุกแล้ว
เอามาสุก
สุกแล้วลูก สุกแล้ว หั่นละมันสุกแล้วหมูนั่นเนี่ย นี่ ยายป้อนสุกแล้วตัวนี้ คันเจ้าแข็งเจ้าก็เอาหมูอันสามชั้นนุ่มๆ หมูสามชั้นขึ้นอีกที
แซ่บปะล่ะส้น
แซ่บ
มาเด้อลูกหลานเด้อ มากินหมูกระทะ
มา มา มากินน้ำส้น แซ่บอยู่
ป้าพรไม่เอากุ้งนะ น้องออยชอบกิน
หิวข้าวหลายค่ะ เพิ่น
เสียงหมาแล่นอยู่ทั้ง
เออ หมาแล่นกับกับ มานี่ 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 น้ำจิ้มจังซี่เลย น้ำจิ้มตำเอง
ไปตำนะน้องออยตำ
จ้ะ
ขอกันไปนี่สิเลดหมู
บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
อ้าว กุ้งสุกแล้วน้องบอย
ไป ทั้งฮ้อนทั้งอ้าวทั้งเหี่ยออกจ้า
มันต่อคนละอันเลย